ลือหนัก พระเจ้าเอกทัตทรงจงกรมจนเสียเมือง พระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทรงเป็นกษัตริย์พระองค์ที่ สามสิบสาม ซึ่งเป็นพระองค์สุดท้ายแห่ง กรุงศรีอยุธยา ที่พระราชพงศาวดารระบุถึงพระองค์ไปในเชิงไม่ค่อยดีนัก โดยกล่าวว่าพระเจ้าเอกทัตทรงเป็นสาเหตุขององค์การเสียกรุงครั้งที่สอง กรมขุนอนุรักษ์มนตรีนั้นโฉดเขลาหาสติปัญญาและความเพียรมิได้ ถ้าให้ดำรงฐานาศักดิ์มหาอุปราชสำเร็จราชการกึ่งหนึ่งนั้นบ้านเมืองก็จะเกิดภัยพิบัติฉิบหายเสีย เป็นคำกล่าวที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาถึงพระราชจริยาวัตรอันไม่งามของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้ ในความรับรู้ของคนทั่วไปและในแบบเรียนประวัติศาสตร์มักมองพระองค์ด้านร้าย ส่งผลต่อทัศนคติของคนไทยอย่างชัดเจน รวมไปถึงละครโทรทัศน์เนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เช่นสายโลหิตฟ้าใหม่ซึ่งเป็นสื่อที่คนไทยส่วนใหญ่เข้าถึงได้ง่าย ก็แสดงภาพลักษณ์ด้านลบของพระมหากษัตริย์พระองค์นี้เสียเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อศึกษาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่นคำให้การชาวกรุงเก่ากลับปรากฏเรื่องราวของพระเจ้าเอกทัตที่ต่างออกไปจากการรับรู้ข้างต้น พระราชกรณียกิจสำคัญที่เกิดขึ้นในรัชสมัยพระเจ้าเอกทัตส่วนใหญ่เป็นเรื่องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เช่นคราวที่พระเจ้าเอกทัตขึ้นครองราชสมบัติ พระองค์โปรดให้หล่อพระพุทธรูปขนาดเท่าพระองค์ ทรงบริจาคทรัพย์ทำการเฉลิมฉลองพระพุทธรูป แล้วอัญเชิญพระพุทธรูปพระองค์นั้นไปยังวัดวิหารหลวงวัดพระศรีสรรเพชญ ช่วงต้นรัชกาลยังโปรดสร้างวัดเพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนา ทรงบริจาคพระราชทรัพย์เพื่อสร้างพระอารามขึ้นสองแห่งคือวัดละมุดและวัดครุธาวาสยังทรงเสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธบาทที่สระบุรีเป็นประจำทุกปีอีกด้วย เมื่อบ้านเมืองสงบพระเจ้าเอกทัตก็โปรดทำบุญบริจาคทรัพย์ให้แก่ผู้ยากไร้เป็นประจำเช่นกัน ด้านเศรษฐกิจพระองค์ทรงออกพระราชบัญญัติการใช้เครื่องชั่งตวง เครื่องวัดต่างๆทั้งเงินบาทเงินสลึงเงินเฟื้องให้เที่ยงตรง และยังยกเลิกภาษีอากรต่างๆภายในสามปีนี่คือเรื่องราวที่ปรากฏในคำให้การชาวกรุงเก่า ส่วนหลักฐานอีกหนึ่งเรื่องที่มีทิศทางเดียวกันกับคำให้การชาวกรุงเก่า คือคำให้การขุนหลวงหาวัด ฉบับหลวงที่กล่าวว่า พระองค์ตั้งอยู่ในธรรมสุจริตบพิตรเสด็จไปถวายนมัสการพระศรีสรรเพชญทุกคราวมิได้ขาด พระบาทจงกรมอยู่เป็นนิจบพิตรตั้งอยู่ในทศพิธสิบประการ แล้วครอบครองกรุงขัณฑสีมา ทั้งสมณพราหมณ์ก็ชื่นชมยินดีปรีเป็นสุขนิราศทุกขภัยยอ ด้วยเมตตาบารมีทั้งฝนก็ดีบริบูรณภูลอความสุขมิได้ดาน ทั้งข้าวปลาอาหารและผลไม้มีรสโอชา ฝูงอาณาประชาราษฎร์และชาวนิคมชนบทก็อยู่เย็นเกษมศานต์ มีแต่จะชักชวนกันทำบุญให้ทานและการมโหรสพอต่างๆทั้งนักปราชญ์ผู้ยากผู้ดีมีแต่ความสุขที่ทุกขอบขัณฑสีมา เนื้อหาที่พบไม่แตกต่างกันนักกับคำให้การชาวกรุงเก่า ส่วนพระราชพงศาวดารสมัยกรุงศรีอยุธยาส่วนใหญ่มักกล่าวถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญเท่านั้นและเรื่องราวการสงครามระหว่างอยุธยาและพม่าช่วงปลายรัชกาลถึงการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองไม่ปรากฏเรื่องราวพระราชกรณียกิจของกษัตริย์องค์สุดท้ายของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ แม้แต่เพลงเพลงยาวนิราศเสด็จไปตีเมืองพม่า พระนิพนธ์ในสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาทเมื่อครั้งเสด็จไปตีเมืองพม่าเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบหก ทรงพระราชนิพนธ์เพลงยาวนิราศนี้ขึ้นแทนที่นิราศนั้นจะรำพึงถึงหญิงอันเป็นที่รักที่ต้องห่างจากกัน แต่กรมพระราชวังบวรสุรสิงหนาททรงหวนรำลึกถึงพระนครศรีอยุธยาอันรุ่งเรือง และในนิราศเพลงยาวนี้ยังทรงกล่าวถึงความประมาทการที่ทรงมีพระเมตตามากล้นเกินพอดีของพระเจ้าแผ่นดินพระองค์สุดท้ายของพระนครแห่งนี้ไว้ด้วย ความว่า ทั้งนี้เป็นต้นด้วยผลเหตุจะอาเพศกษัตริย์ผู้เป็นใหญ่ มิได้พิจารณาข้าไทยเคยใช้ก็เลี้ยงด้วยเมตตา ไม่รู้รอบประกอบในราชกิจประพฤติการแต่ที่ผิดด้วยอิจฉา สุภาษิตท่านกล่าวเป็นราวมาจะตั้งแต่งเสนาธิบดี ไม่ควรจะให้อักฐานจะเสียการแผ่นดินกรุงศรี เพราะไม่ฟังตำนานโบราณมีจึงเสียทีเสียวงกษัตรา ถึงไม่ใช่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ทางการที่ชัดเจน แต่เพลงยาวนิราศเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้อ่านเข้าใจสภาพการในช่วงการเสียกรุง ได้เป็นอย่างดีจากมุมมองของผู้อยู่ร่วมเหตุการณ์